เอาล่ะก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ว่า tulen ป่าใน patch นี้เนี่ยสามารถเล่นได้อยู่ไหมหรือว่ามันจะตกชั้นไปแล้วนะ โอเค บอกเลยครับว่า rank ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเป็น rank Diamond นะ และตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมของผมละ บอกเลยว่าผมจะเริ่มดัน rank ให้กลับมา rank Con rank Com แล้วนะ โอเค จังหวะนี้ครับ fight บนเกิดขึ้นครับ โอเค ฝั่งเราก็เป็นทางด้านของ ไฮโน่ครับ โอเค เราช็อตเขาไปแล้วกดดันเขาไปละ <coughs> จังหวะนี้นะเรา ตั้งใจมากดดันเขานะ แต่เราก็กลับไปนะทุกคนกลับไปฟาร์ม โอเคแสดงว่าเขาเริ่มเลสนะ <coughs> ไข่ป่า โอเค ฝั่งนั้นทอนป่าครับ ผมว่าเขาไม่รู้แน่เลยว่า ลด cooldown มันดีมาก หรือไม่เขาก็น่าจะเตรียม gank นะผมว่า เพราะว่าถ้าเขาเอา buff ฟ้าเขาน่าจะเตรียม gank อะ buff ฟ้ามันจะได้อยู่นานๆไงเขาจะได้ gank ได้แบบนานๆอะไรประมาณเนี้ย damage เขาก็ได้แบบนานๆด้วย โอเคครับ ทางด้านล่างเนี่ยเหมือนมี fight นะ เราก็จะไปตี fight ล่างก่อนเลย โอ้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 จะไปตีไม่ทันอะไรก็เหมือนจะตายแล้วนะ ปึ๊บ เสียทั้งมังกรเสียทั้งอันนี้ด้วยครับ ทีแรกผมนึกว่าเขาจะล้มเลิกเอามังกรแล้วมาไฟนะ แต่ไม่ใช่เลย <coughs> โอ้โห แล้วพอผมไปเขาก็เริ่มไฟ อะไรวะเนี่ย ไม่น่าเลยผม โอเค ตอนนี้อเลเตอร์จับผมเรียบร้อย <coughs> ผมว่าเขาน่าจะไม่จ้องใครนอกจากผมนะอเลเตอร์ อเลเตอร์ไม่มีทางด้านของลด cooldown นะครับ ถือว่าดีเลยตอนนี้ เขาจะได้จับเราได้แบบ ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ <coughs> โอเค จังหวะนี้ครับ ดู object <coughs> ของทีมตรงข้ามนะว่ายังอยู่หรือเปล่า ถ้ายังอยู่เราก็ไม่ควรสู้ด้วยนะครับ <coughs> โอเค แสดงว่าอาเรนอยู่พุ่มนี้นะ และดูเหมือนข้างล่างจะมีไฟอีกแล้วนะ โอ้โห ข้างล่างนี่เกิดไฟบ่อยจัด แล้วทางด้านป่าฝั่งตรงข้ามก็ไปเอาไฟเรียบร้อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเค
กำลังถูกส่งออกไป
ต้องไปช่วยแก๊งล่างอีกแล้วครับ <coughs> แต่ผมบอกเลยว่าทางด้านของสจวตเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะชนะทางด้านของอันนี้นะ <coughs> ของไฮยาเตะนะ แต่เขาน่าจะโดนลุมแหละ ก็เลยโดนแบบนั้น <coughs> แล้วทอนผมบอกเลยว่าเกิดสุดๆเลยนะ อุ้ยอุ้ยอเลเตอร์ ตอนนี้เขาอยู่ทางด้านของเลนกลางครับ ต้องไปรีบเคลียร์เลย โอ้โห เขาไปแล้วไม่ทันว่ะทุกคน เอาเขาไม่กลับนะ เขาไม่กลับด้วยนะ โอเค เขากลับละ <coughs> ถ้าเขากลับก็ถือว่าดีครับ โอเค ไฟล่างถูกเรียกอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ นี้เราก็จะขึ้นไปข้างบน นี้เราก็จะขึ้นไปด้านบนนะ ปึ๊บ เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
เออ แล้วป้อมเป็นไรเรา โอเค
Has destroyed a tower.
ข้างล่างดูไม่ดีเลยนะครับ สถานการณ์ <coughs> โอเค ดูเหมือนว่า ทอนเขาจะดันยาวไหม ไม่ยาวด้วยครับทุกคน โอเค ด้านบนก็ดูเหมือนจะโดนนะ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ทางด้านทอนเขาไปของเลนล่างแล้วนะ จังหวะนี้ครับมากดดันทอนนะแล้วก็จะไปอเลเตอร์ต่อ จังหวะนี้เขาถ้าเขาตีป้อมนี่ได้เลย
Destroyed a tower.
โอเคเรียบร้อย
An ally has been defeated.
เอาอาเลนเขาเตรียมหลอยอีกละ
Defeated. An ally has been defeated. Double kill. Tower has been destroyed.
โอเค เอาแล้วผมไป ulti ใส่อาเลนแล้วอาเลนเขากด ulti นะ เรียบร้อยผมได้ สวยเลย ต่อจากนี้กลับมาฟาร์มครับ ไม่นั้นผมว่าผมไม่คืบหน้าแน่นอน โอเค กลับมาฟาร์มนะ object ก็ดูเหมือนจะมาแล้ว ทอนได้ทางด้านของ เรียกว่าอะไรอะ <coughs> ไอเทมที่เป็น key หลักแล้วนะครับ โอเค ถ้าเขาอยู่ตรงนี้แสดงว่าเขาก็ต้องอยู่ล่างแน่นอนครับ โอ้ย แรง
Ally has been defeated.
เฮ้ย ไม่น่าเลยวะ ไม่เป็นไรครับ โจ๊กเกอร์ติดด้านหลัง ยังไง สู้ไหม สู้ไหม เอ้า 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 อะไรของเขาเนี่ย นำจริงเมื่อกี้ถ้าโจ๊กเกอร์สู้เขามีโอกาสรอดนะครับ เพราะว่า ถึงแม้ทอนเขาจะใส่กระสุนม่วงไปนะ แต่ damage เวทของเขาก็ยังน้อยอยู่ดี ยังไงชจวตเขาสู้ได้ แน่นอนครับเมื่อกี้ แต่เขากลับไม่สู้นะ แล้วเขาโลเลมากเลย ประเด็นก็คือเขาแพ้ตัวไฮยาเตะ เล่นของเขาแพ้ได้ไงอ่ะเขาตัวแก้ทางแท้ๆ โอเคครับ เขาจับผมแน่ โอ้ เลเตอร์เขาน่าจะรอจับผมนะครับเนี่ย รอจับอย่างเดียวเลย จับผม โอเค จังหวะนี้บวกน่าจะเป็นแบบเรื่องดีมากเลย เลือดศัตรูก็เหลือน้อยแล้ว โอเค ต่อจากนั้นไฮโน่ก็สมทบ โจ๊กเกอร์ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้โห วิเศษมาก
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
ตัวก็ชนะทางเขานะครับ อุ้ย ผมจะกันป้อมได้ไหมเนี่ย โอเค ใช้พันนิดไปละ โอเคครับ อันนี้ทำสวยนะ กาลีทำสวยนะ สวยสวย สวยเลยครับ สวย จังหวะนี้นะ เขาเพิ่งเอาวงกลับบ้านกลับไปนะ โอเค เราต้องขัดให้ได้นะ ขัด ขัด เอ้า ไม่ขัดเหรอ เขาไม่ขัดหรือว่าเขาไม่กล้าเล่นวะทุกคน ผมว่าเขาน่าจะไม่กล้าเล่นแน่เลยวะ อุ้ย <laughs> ไม่ทัน โอเค จังหวะนี้ครับ เราสามารถพลิกไฟให้ มันดูกลับมาได้เปรียบเหมือนเดิมนะ แต่ว่าก็อย่าตายใจไปครับ จังหวะนี้ผมว่าผมไม่บวกกับไฮยาเตะจะดีกว่า เรียบร้อย แล้วผมไปไม่ทันด้วย ถ้าผมไปเมื่อกี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคครับ เขาปล่อยทางด้านของเลนนี้นะ เรียบร้อย เก็บทางด้านไฮยาเตะไปได้ครับ จังหวะนี้ผมขอก่อนเลยสปุกกี้มาร์กนะ โอเค เรียบร้อยครับ ได้หนึ่งนะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ แลกกันไปนะ โอ้โห จังหวะนี้ทีมผมสามารถแลกได้นะ เพราะว่าผมจัดการตัว damage หลักๆ แล้วก็ตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวสำคัญหลักๆไปได้อย่างละหนึ่งนะ ก็รวมกันเป็นสอง ตัวสำคัญของเขาเนี่ยคืออเลเตอร์กับลูอี้นะ เพราะว่าจะเป็นตัวที่ สามารถควบคุม fight ได้ ส่วนตัว damage หลักของเขาเนี่ยจะมีทางด้านของทอนแล้วก็ ไฮยาเตะนะ สองตัวนี้ ส่วนอเลนผมบอกเลยว่าเป็นตัวแท้งได้ดีมาก <coughs> โอเคครับ จังหวะนี้ผมจะออกเป็นโฮลี่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เรียบร้อย
Enemy.
อุ้ย ตกใจ
An ally has been defeated.
เอ้า มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย กูตุ่ม
You have defeated an enemy.
โอเค บอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นนานจนลืมแล้วว่าจังหวะไหนควรเอา object และไม่ควรเอา object นะ แต่จังหวะนี้ผมถ้าผมเดาน่าจะไม่ควรเอาใช่ไหม โอเคไม่ควรเอานะ ยังไงก็เอาไม่ทันอยู่เลย เอ้ยอยู่แล้วนะ <coughs> โอเค ช็อตหน่อย อุ๊ย แรง ผมฆ่า10ตัว แจกไป6ตัว ผมยังไม่เห็นโจ๊กเกอร์เขาโชว์ฝีมืออะไรเลยนะ และไม่รู้ว่าเซตนี้เขาจะออกยังไงด้วย ผมไม่เคยเห็นโจ๊กเกอร์ออกกรงเล็บเลยนะ แต่ว่าทางด้านของเลนล่างนะครับ ต้องรีบไปกันก่อนละ ไปปิดทางของทางด้านของเลนนะ โอเคโจ๊กเกอร์ กด ulti skill 2มีไหม <coughs> ไม่เป็นไรครับ สงสัยอเลนเขาจะมีเกาะ ไม่ใช่เกาะขาวดิ True Damage นะ วิโท <coughs> ปึ๊บ เรียบร้อย เอาโดนอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่ได้โดนอเลนครับ โดนตัว โอ้โห จังหวะนี้ต้องฝากความหวังไว้ที่เพื่อนแล้วนะ ไม่น่าเลยผมพลาดเลยเมื่อกี้ ตอนมันแรงก็จริง แต่ว่าผมควรออกไหนอะโซนิกบูทดีป่าวะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็มีอเลเตอร์นะครับ จังหวะนี้ครับ สั่งถอยดิ ถอย ไปแจกให้เขาอีกเหรอ เอ้า ทีนี้เหลือคลิปตัวเดียวแล้วมันจะอะไรเนี่ย โอ้โห โอเคครับ ถือว่ายังชะตายังไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะ ยังมีไฮโน่อยู่นะ ชะตายังไม่ขาดครับ มีไฮโน่อยู่ โอเคขาดละ ทอนแม่งมานะ บอกเลยครับ ตานี้โจ๊กเกอร์เล่นได้แบบ <coughs> ผมบอกเลยโง่แบบโง่จัดเลย ผมไม่คาดคิดนะว่าเขาจะมี skill play ที่แบบ เขาเรียกว่าไงไม่ได้ขนาดเนี้ย อัตราชนะ 59.4% อันนี้ผมว่ามันไม่เหมาะว่ะ เคสอันนี้ผมก็เหมือนกันนะ ผมเห็นเขาเข้ามั่วไปหลายรอบแล้ว <coughs> ไฮโน่อันนี้ผมว่า bug หรือเปล่า ไม่ bug นะ เอ้ย bug สิ เพราะว่าไฮโน่ผมเห็นเขาทำประโยชน์หลายอย่างเลย แต่คะแนนเขา bug นะ ให้เจมตรวจด้วย ผมว่าคะแนนเขา bug จริง ฝั่งตรงข้ามเขาก็ ดีครับ ดับดีนะ ผมบอกเลยว่าทอนถ้าเขาเปลี่ยนเป็นตัวป่าตัวอื่นนี่ ผมอาจจะเดี้ยงไปนานละ ก็สำหรับวันนี้ก็ tulen ใน patch นี้ครับ ยังเล่นได้อยู่ครับ เล่นได้อยู่นะ แต่ถ้าเจอสถานการณ์เพื่อนร่วมทีมแบบนี้ก็พังครับ เล่นตัวไหนไม่ว่ายังไงก็พังครับ ก็สำหรับวันนี้ขอไลค์ ขอแชร์ ขอ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ